ครับ กราบสวัสดีนะครับทุกท่าน ครับ วันนี้ก็มาทำการบันทึกคลิปนะครับ ลง YouTube นะครับ เป็น EP ล่าสุดนะครับที่ทำในการทำครั้งนี้นะครับ เราไม่ได้มีเจตนาแต่อย่างใดในการลบหลู่หลวงปู่นะครับ แต่ผมเป็นเพจศึกษานะครับ คำว่าเพจศึกษาเนี่ยคือศึกษาพระในตำนานของหลวงปู่นะครับ บุญบารมีอิสริโก 15 นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการทดลอง ให้ดู พิมพ์พระ คร่าวๆก่อนนะครับ นะฮะ ก็ เบื้องต้นเราก็เตรียมพร้อมในพระยุคต้นนะฮะ พระยุคต้นนะครับ ในการทำการทดสอบนะครับ เราลองมาดูกันนะฮะว่า จะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกก็ ขออนุญาตนะครับ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอด้วยบุญทบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะสุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธ พุทโธ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ สุนะโมโล มะอะอุทุกขัง อนิจจังอนัตตาพุทโธ พุทโธด้วยบุญญาบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก บุญบารมีปู่ฤาษีอิสริโกแม่พาย ทุกพระองค์ผงพายกุมารทุกพระองค์ที่อยู่เนื้อในองค์พระของหลวงปู่นั้นณการวันนี้ ลูกได้ไม่มีที่เจตนาในการที่จะลบหลู่แต่หลวงปู่แต่อย่างไรแต่ต้องการทำเพจขึ้นมาเพื่อเป็นการสืบสานตำนานพระของหลวงปู่ ลูกขออนุญาตหลวงปู่ปู่ฤาษีอิสริโกและแม่พาย และผงพายกุมารทุกพระองค์ที่อยู่ในเนื้อในองค์พระขุนแผนและพระยุคต้นของหลวงปู่นั้น ลูกขอทำการไลฟ์เพื่อทำการศึกษาสืบสานพระในตำนานของหลวงปู่ อันใดก็ดีขอได้โปรดหลวงปู่และแม่พายและปู่ฤาษี จงได้โปรด อโหสิกรรม หรือกรรมอันใดที่ลูกกระทำไป ที่ไม่รู้ก็ตามก็ขอให้หลวงปู่จงโปรดเมตตาอภัยให้ลูกด้วยเถิดสาธุสาธุครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยากจะเอาพระ ยุคต้นนะฮะเป็นบางยุคเป็นบางส่วนนะครับที่เรามีนะฮะ ที่เรายัง พอได้เก็บไว้เป็นบางส่วนให้ทุกท่านดูนะฮะเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูเห็นนะฮะ นี่ฮะ ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ดูคร่าวๆก็มีหลายพิมพ์ฮะที่หลวงปู่ท่านสร้างไว้ นะครับมีเยอะแต่วันนี้ EP นี้ อันดับแรก เราจะให้ดู ความเปลี่ยนแปลงก่อนนะครับเรียกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงคร่าวๆนะฮะ หมายความว่า มี หลายท่านนะครับ สอบถามผมมานะครับว่าเคยมี ผู้ที่อยู่ในสายเหมือนผมเนี่ยฮะสายหลวงปู่นะฮะมีการทำการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องสนามแม่เหล็กนะครับสนามแม่เหล็ก คำว่าสนามแม่เหล็กก็คือ ทดสอบด้วย แม่เหล็กแต่ที่แม่เหล็กที่ผมมีเนี่ยมันไม่ใช่แม่เหล็กกำลังสูงนะครับเป็นแม่เหล็กธรรมดานะครับมันอาจจะการดูดนี่อาจจะไม่แรงนะครับเท่าที่เห็นนะเป็นแม่เหล็กธรรมดานะครับ พอดีมีคนก็อนุเคราะห์ ให้ผมมานะฮะผมก็เลยจะมาลองดู นะครับแต่การดูดเนี่ย คงไม่รุนแรงเหมือนที่เขาว่าต้องใช้แม่เหล็กกำลังสูงนะฮะทีนี้ผมก็ยัง หาไม่ได้นะครับ เบื้องต้นก็ เอาพอประมาณเรียกว่าการประมาณกันด้วยคร่าวๆนะฮะการประมาณกันด้วยคร่าวๆ คือ ตามที่ผมศึกษามานะครับ ก็สอบถามจากผู้รู้หลายท่านนะฮะว่า พิมพ์พระของหลวงปู่นั้นนะฮะ ข้อสงสัยหมายความว่าข้อสงสัย ที่คนสอบถามมากันมานะครับเกี่ยวกับเรื่อง พระมีปฏิกิริยากับสนามแม่เหล็กนั้น ผมนำเรียนอย่างนี้ฮะ ว่า มันต้องดูที่ยุคนะครับหมายความว่ายุคที่หลวงปู่สร้างนะครับแต่ละยุคจะไม่เหมือนกันนะครับการที่ผสมเนื้อลงไปบางคนก็อ้างว่ามีเหล็กน้ำพีบางคนก็อ้างว่ามีดินเจ็ดโป่งผสมนะครับ <coughs> โทษครับทีนี้ในการทดสอบเราเนี่ยเราจะเอาพระที่มีตะกรุดหลังไม่ได้ถ้าอย่างเราเอาพระที่มีโลหะอยู่ข้างหลังอย่างนี้นะฮะ มันก็ติดนะครับนะอย่างนี้เราพิสูจน์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราพิสูจน์เนี่ยก็คือมีเนื้อโลหะด้านหลังมันไงก็แม่เหล็กก็ยังทำการดูดอยู่นะครับนะฮะแต่ คร่าวๆนะฮะผมหยิบเป็น EP คร่าวๆ ก็คือถ้าเป็นพระพิมพ์พระขุนแผนนะฮะถ้าเป็นยุคต้นๆอาจจะมีนะฮะแต่เผอิญว่า ผมหยิบยกเป็นบางส่วนให้ท่านดูนะฮะอันนี้เป็นยุคปีประมาณ1กว่านะครับ ซึ่งจะไม่มีสนามแม่เหล็กนะฮะไม่มีสนามแม่เหล็ก เอา หยิบยกเป็นบางองค์ดีกว่านะครับ ว่า ข้อสังเกตนะฮะ ว่าอันไหนมีอันไหนไม่มีนะฮะ หมายความว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่สาระสำคัญในการที่ว่าการที่เข้ามาศึกษาในพิมพ์พระของหลวงปู่นะ ฮะ มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญครับสาระสำคัญเนี่ยหมายความว่าที่เขากล่าวกันว่าพระสมเด็จอย่างเจ้าพระคุณสมเด็จวัดระฆังเนี่ยเขาจะมีแม่เหล็กมีสนามแม่เหล็กการดูดอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าจากที่ผมเรียนรู้แล้วก็ศึกษามานะครับส่วนใหญ่หลวงปู่จะใช้เป็นเนื้อข้าวเหนียวนะครับ ถ้าพิมพ์พระ ที่มีสนามแม่เหล็ก นะครับที่มีสนามแม่เหล็กดูดติดเนี่ย ก็จะเป็นพระในยุคต้นๆเลยครับหมายความว่าพระยุคต้นๆเนี่ยหลวงปู่ท่านอาจจะเอามวลสารจากเกจิคณาจารย์ มานะครับหรืออาจจะมี มวลสารของที่เขาเรียกกันว่าเหล็กไหล หรือเหล็กน้ำพีนะครับ หรือเป็นดินเจ็ดโป่งนะฮะอย่างอันนี้ผมจะทดสอบนะอันนี้ผมลองทดสอบดูในพระยุคต้นนะฮะ อันนี้ยุคต้นนะครับ นะฮะ นี่ยุคต้นเลยนะครับของหลวงปู่นะครับ นี่ทดสอบให้ดูนะฮะ ให้ท่านดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับดูกันไปพร้อมกันนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะสังเกตไหมครับ นี่ฮะ แม่เหล็กดูดเข้านะครับ ดูดเข้า นะครับ นะฮะ ดูดเข้าผมก็น่าจะสันนิษฐานนะครับว่า พระยุคนี้เป็นยุคต้นนะครับอาจจะมีส่วนผสมของ แร่เหล็กหรือแร่เหล็กน้ำพีนะครับหรือเป็นดินผสมด้วยดินเจ็ดโป่งนะฮะครับดินเจ็ดโป่งซึ่งเขาว่ากันว่าการทดสอบด้วยสนามแม่เหล็กแต่สาระสำคัญเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เราที่เราจะคิดว่า พระหลวงปู่ทำไมถึงไม่มีทุกองค์ทำไมถึงมีเป็นบางองค์ หมายความว่าแต่ละยุคที่หลวงปู่สร้างนะครับอย่างถ้ายุคนี้นะฮะที่หลวงปู่สร้างเนี่ย เดี๋ยวให้ดูด้วยกันนะฮะเนี่ยผมให้หยิบยกดูคร่าวๆนะครับสังเกตไหมฮะ สังเกตไหมฮะอันนี้จะเป็นเนื้อข้าวเหนียวครับ ผสมด้วยผงพายครับนะฮะ นะครับแต่บางองค์ผมอ่านว่าน่าจะมีนะฮะแต่เผอิญว่าที่ผมทดสอบเนี่ย น่าจะไม่มีนะครับในยุคต้นนะฮะ บางยุคนะครับ แต่ผมการ สันนิษฐานอย่าง พระ แปลกใจนะฮะวันนี้ผมก็เพิ่งเห็นว่า แปลกใจว่า พิมพ์พระ ของล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะฮะ03ล้อพิมพ์หลวงพ่อปานเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่า นะฮะเดี๋ยวทดสอบไปดูก่อนนะครับ มีรู้สึกว่าที่ผมก่อนทำการไลฟ์เนี่ย ผมก็ได้ดูคร่าวๆนะฮะดูคร่าวๆนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ รู้สึกว่า จะหน่วงๆนะครับเห็นไหมฮะสังเกตไหมครับว่าจะมีนะฮะ นะในยุคนี้นะฮะนะฮะ อันนี้นะฮะ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นล้อพิมพ์ครับ ล้อพิมพ์03นะครับ03ก็ซึ่งน่าแปลกนะฮะล้อพิมพ์03เนี่ยนี่นะฮะให้ท่านดูนะฮะ เรียกว่าล้อพิมพ์03ซึ่งตามประวัติที่กล่าวอ้างกันที่ว่าศึกษามาก็คือว่า พระ พิมพ์นี้นะฮะหลวงปู่ท่านได้ล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับวัดปางลมโพ แล้วก็ได้นำมวลสารนะครับหมายความว่า ได้นำมวลสารของหลวงพ่อปานนะครับ มาบรรจุผสมด้วยนะครับ ผมก็เลยอาจจะสันนิษฐานได้ว่า <coughs> โทษครับ สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีเขาเรียกว่าที่ว่ามีสนามแม่เหล็กอ่อนๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปจากที่ว่าอาจจะมี <coughs> โทษนะครับ อาจจะมีดินเจ็ดโป่งหรือ แร่เหล็กน้ำพีนะฮะที่เขาเรียกกันนะฮะผมอาจจะเรียก คร่าวๆนะฮะ คือกำลังมีความรู้สึกว่าเนี่ยฮะสังเกตไหมฮะว่ามีสนามแม่เหล็ก นะครับ มีสนามแม่เหล็กอยู่นะครับนะฮะ ดูดอยู่นะครับเบาๆฮะ นะครับ อย่างองค์นี้นะฮะเดี๋ยวลององค์นี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้จะดูดแรงมากครับนะครับพิมพ์ หลวงปู่โตวัดบางกระทิงนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ขออนุญาตขยับนิดนึงฮะได้เห็นชัดๆนะครับ สังเกตไหมฮะสังเกตไหมฮะนี่ฮะ นะฮะดูดจนองค์พระขยับเลยนะฮะ สมมติทั้งสันนิษฐานว่า หลวงปู่อาจจะได้เอามวลสารจาก หลวงปู่โตมานะครับ เลยล้อพิมพ์เป็นหลวงปู่โตบางกระทิงนะฮะก็น่าจะมีดินเจ็ดโป่งหรือแร่เหล็กน้ำพีอยู่นะครับนะฮะนี่อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับว่า มีสนามแม่เหล็กนะครับนะฮะเห็นไหมฮะพระกระดิกเลยครับนะฮะแต่อันนี้จะเป็นรู้สึกก็จะ พิมพ์นี้ก็มีนะฮะแต่รู้สึกว่า จะอ่อนๆครับจะไม่แรงนะครับ ส่วนเรามาดูอีกสักพิมพ์นะฮะอันนี้ก็เป็นปิดตายุคต้นนะฮะ ตายุคต้นเดี๋ยวขออนุญาตเอา พิมพ์บางกระทิงวางนี้ก่อนนะฮะ ครับ นะครับดูอันนี้ก็พิมพ์ยุคต้นนะฮะเป็นปิดตายุคต้นนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นชัดไหมครับ นะเห็นชัดไหมครับ ว่าเดี๋ยวผมตะแคงข้างก่อนนะครับจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ครับ เดี๋ยวยังไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขออนุญาต หลวงปู่นะครับเพื่อให้ศึกษาให้ คนที่เข้ามาศึกษาหลวงปู่ลูกเพจจะได้รู้นะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ แม่เหล็กอยู่ใกล้นะครับเดี๋ยวขยับก่อน นะครับ นะเห็นไหมฮะ ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ชัดๆนะฮะ นะ มีฮะมีกำลังดูดเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะว่ามีกำลังดูดนะครับ เนี่ยฮะ ไม่ใช่ผมเอาเข้าไปแตะนะครับ เขาดูดเขาเองฮะ นะฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ผมทดสอบมารู้สึกว่า ก่อนที่ทำการไลฟ์สดเนี่ยผมได้ทดสอบอยู่3พิมพ์นะฮะ <coughs> โทษนะครับ <coughs> ส่วนโทษนะครับ <coughs> ฮะส่วนปิดตา อย่างนี้นะฮะของเล็กๆนะฮะผมก็ลองดูแล้วเนี่ย นะครับ ไม่มีปฏิกิริยานะครับ <coughs> แต่ <coughs> โทษนะครับ <coughs> โทษครับอันนี้ เรามารู้จัก สามองค์นี้ก่อนนะฮะก่อนที่ เราจะนี่นะฮะสามองค์สามยุคนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นปิดตาในยุคต้นนะครับนะฮะเนี่ยปิดตาในยุคต้น นะครับ นะฮะ ครับ ปิดตายุคต้น อันนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะมีเพราะว่าอาจจะมี ส่วนผสม นะครับส่วนผสมส่วนอื่นนะที่ติดอยู่นะฮะเห็นมีความวาวของทองคำขึ้นอยู่นะบางจุด นะครับ แต่อันนี้ นะฮะเนี่ยเราให้ดูอย่างนี้ฮะเห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวผมโฟกัสในกล้อง 1000x ให้ดูนะฮะ นะครับ ดูคร่าวๆนะครับ ทีนี้ เรามาดู องค์ต่อไปนะฮะ เนี่ย ล้อพินหลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์นี้เหลือเชื่อนะฮะ ผมเหลือเชื่อตรงที่ว่าเอ๊ะผมก็ไม่เคยทดสอบ สักครั้งนะฮะนี่เพิ่งครั้งแรกนะฮะในทำการทดสอบ ก็เหมือนเดิมฮะ มีแต่คนก็คิดว่าคำว่าเขาเล่าว่า เมื่อคนอยากรู้มีคนอยากให้เราศึกษา ให้เราทำการทดสอบเราก็จะลองทำการทดสอบดู นะครับ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ย ไม่ใช่เป็นการลบหลู่นะครับแต่เราต้องการศึกษาให้รู้ครับว่า ไอ้คำที่เขาบอกว่าเขาเล่าว่าเนี่ยมันจริงไหมนะฮะนะครับอันนี้คือพิมพ์บล็อก08นะครับ นะฮะ สังเกตนะครับ จะไม่มีปฏิกิริยากระดิกนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ล้อพิมพ์หลวงปู่ทวดนะฮะ ในยุคต้นนะ เรามาลองกันคร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมขออนุญาตใช้มือจับนะครับเพราะว่ามันจะสะดวกกว่า นะ ดูนะฮะ ไม่มีปฏิกิริยานะครับ เรามาลอง พิมพ์นี้นะฮะ นะครับพิมพ์นี้หลังแบบนะฮะหลังแบบ นะฮะให้ท่านชมนะฮะอันนี้หลังแบบไม่มีตะกรุดนะครับไม่มีตะกรุดนะครับ นะ นี่ผมลองนะ ครับ ก็ ในความคิดผมไม่น่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องสนามแม่เหล็กเพราะว่าอันนี้เป็นเนื้อผงพายกุมารนะครับสร้างด้วยเนื้อข้าวเหนียวกับน้ำว่านนะครับแล้วก็โดยใช้ผงอากิเจ นะครับแล้วก็ใช้ผงพายกุมารผมก็ซึ่งมองแล้วว่า ในความคิดแต่ละท่านนะฮะว่า คำว่าพระหลวงปู่นั้นจะต้องดูดแม่เหล็กติดทุกองค์ผมว่าไม่ใช่นะ มันเป็นแล้วแต่วาระแล้วแต่ยุค ในการสร้างนะครับว่าได้ใช้เนื้ออะไรไปนะฮะทีนี้แต่ถ้าเป็นพระในพระขุนแผนเนี่ย ถ้าเราจะลองอย่างลักษณะเนี้ยว่า ถ้ามีโลหะด้านหลังข้างในก็ต้องติดนะครับนะฮะอันนี้พระ อันนี้เป็นพิมพ์พิเศษนะครับเนี่ยถ้าอย่างนี้ก็ติดนะฮะเนี่ย เห็นไหมฮะเพราะว่ามีโลหะด้านหลังใช่ไหมครับ อันนี้ ผมจึงหยิบยก เป็นกรณีคร่าวๆนะครับว่าและการสันนิษฐานของผมนะครับในการศึกษาของผมนะฮะ เราทำเพจขึ้นมาเพื่อศึกษานะครับพิมพ์พระและประวัติของหลวงปู่นะครับไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือว่า แล้วแต่ความเชื่อแต่ละบุคคลนะฮะแต่ผมก็ขอ อนุญาต ตีแผ่นะครับตีแผ่จากพระที่ผมมีอยู่นะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นล้อพิมพ์เห็นไหม พระปิดตานะครับยุคต้นนะฮะ นี่ก็เป็นพระยุคต้นหมดนะฮะที่ผมเอาเข้ามาโชว์นะครับ นะฮะ แต่ชุดนี้ที่ผมลองดูแล้วนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีติดนะครับนะฮะจะมีติดเนี่ย จากที่ผมลองทดสอบ3พิมพ์เนี่ยนะฮะ มีฮะมีสนามแม่เหล็กอยู่นะครับ นะฮะนี่เห็นไหม ฮะนี่ฮะนี่ผมลองให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะฮะ เพราะว่า เราก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ แต่ก็อยากทำให้เห็นนะฮะ นะครับ เห็นไหมฮะสังเกต นะครับ เอาเป็นประมาณคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องคำว่าสนามแม่เหล็กนะครับ คำว่าสนามแม่เหล็กนะครับ ในการผมออกมาเผยแพร่เนี่ย ไม่มีเจตนาอย่างใดนะครับในการลบหลู่นะฮะแต่ต้องการให้ท่านนะครับ ที่เข้ามาศึกษา รู้ต้องรู้ให้จริงครับคำว่ารู้ต้องรู้ให้จริงครับต้องเห็นจริงนะฮะจะได้เป็นวิทยาทาน ต่อไปนะครับ ในการศึกษาประวัติพิมพ์พระหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะฮะในการที่ผมออกมาทำให้ท่านดูนะเดี๋ยวเราให้ดูพระที่เราวางโชว์ให้ดูนะฮะอันนี้จะเป็นพระยุคต้นนะฮะ นะครับพระยุคต้นนะครับ นี่นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นภาพประมาณปีหนึ่งกว่าแล้วก็มี ล้อพิมพ์หลวงปู่ทวด03นะครับอันนี้เราทดสอบดูแล้วนะครับ เป็นเนื้อข้าวเหนียวครับผสมผงพายนะฮะ ซึ่งในการทดสอบเนี่ยเราไม่ได้เอา ที่มีฝังตะกรุดหรือยังไงเข้ามาผสมนะครับ ทีนี้เพื่อจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราทดสอบเนี่ย มัน เป็นยังไงนะครับว่า มันเป็นจริงอย่างเขาเล่าว่าไหมแต่อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับพิมพ์เขาเรียกพิมพ์หลวงปู่โตนะบางกระทิงเนี่ย นะฮะเดี๋ยวผมดูเนี่ยน่าจะมีแร่ อันนี้เป็นพระยุคต้นๆนะ น่าจะมีแร่เหล็กน้ำพีนะครับหรือ ดินเจ็ดโป่งอยู่นะครับเพราะมีสนามแม่เหล็กอยู่นะฮะองค์นี้ นะครับ ชัดเจนนะฮะส่วนองค์นี้ฮะที่ว่าเป็นพิมพ์ ที่ท่านเห็นนะฮะ เป็นพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ พิมพ์หลวงพ่อปานนะฮะ ล้อพิมพ์03หลวงปู่ทิมนะฮะ มี อันนี้องค์นี้มีสนามแม่เหล็กขึ้นนะฮะคือมีการดูดติดนะฮะ ผมก็สันนิษฐานว่า หลวงปู่ท่านน่าจะเอามวลสารจากหลวงพ่อปานมาด้วยนะครับ อาจจะมีมวลสารที่มีการผสมเนี่ย น่าจะมีแร่ สายแร่หรือ เขาเรียกกันสายแร่คือแร่อาจจะเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับหรือว่าเป็นแร่ เหล็ก หรือ จะเป็นส่วนผสมของที่เขาเรียกกันว่าดินเจ็ดโป่งหรือเปล่านะฮะแต่ก็ดูท่านน่าจะ พระชุดนี้ถ้าอย่างที่เขาว่าก็น่าจะเป็นทางสายคงกระพันแคล้วคลาดแต่จริงๆแล้วผมว่า ในการหยิบยกของผมนะผมว่าพระหลวงปู่ดีทุกองค์นะครับอยู่ที่ท่านศรัทธานะครับ ส่วนนี้ฮะอันนี้ล้อพิมพ์นะฮะเนี่ยล้อพิมพ์ ไม่ทราบเห็นไหมฮะอันนี้ล้อพิมพ์03นะครับ ปู่ทวดนะฮะ นะครับ อันนี้ก็ล้อพิมพ์ นะครับ มีหลายรูปแบบอันนี้ผมหยิบยกมาคร่าวๆนะครับ EP นี้ผมทำคือทำการทดสอบเกี่ยวกับเรื่องคำว่าสนามแม่เหล็กนะครับ ส่วนคำว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยผมก็คงทราบแล้วว่า มีเป็นบางองค์นะครับไม่ได้มีทุกองค์นะครับ บางคนเข้าใจผิดว่าพระหลวงปู่ทิมเนี่ยจะต้องมีแม่เหล็กทุกองค์ นะครับ นะถ้าไม่ใช่เนี่ยก็คือไม่ใช่อะไรประมาณนี้ผมว่ามันไม่ใช่นะครับมันต้องดูที่ยุคด้วยนะครับยุคการสร้าง เพราะพระที่หลวงปู่สร้างนั้นอยู่ในยุคไหนนะครับใช้มวลสารอะไรในการสร้างนะครับ แล้วแต่ละยุคไม่เหมือนกันครับ มวลสารก็ต่างกันไป ถ้าส่วนใหญ่หลวงปู่จะทำเป็นเนื้อข้าวเหนียวนะครับแต่อันไหนที่ มีแม่เหล็ก ดูดติดเนี่ย ผมก็คิดว่าน่าจะมีมวลสารของเกจิคณาจารย์ อาจจะเป็นของเจ้าพระคุณสมเด็จ วัดระฆังอาจจะเป็นของเกจิคณาจารย์ หรือเป็นผงมวลสารเหล็กน้ำพีหรือเป็นแร่เหล็กไหลหรือว่าเป็นดินเจ็ดโป่งนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ส่วนวันนี้ก็ ผมก็จะขอจบคลิปก่อนจบคลิปผมให้ดูพระคร่าวๆก่อนนะครับอะไรดูนะฮะ <coughs> โทษนะครับ ให้ท่านดูคร่าวๆครับนะฮะ วันนี้เราดูคร่าวๆกันนะครับคลิป แรกๆนะฮะ เราจะให้ดูพระคร่าวๆนะฮะ อย่างที่เห็นกันนะครับ ว่านะครับเป็นประมาณนี้นะฮะอันนี้ผมหยิบยกพระเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อทำการศึกษานะครับเผยแพร่ นะครับโดยเจตนารมณ์ของผมในการเผยแพร่เพื่อสืบสานตำนานพระหลวงปู่ทิมนะครับหรือหลวงปู่ทิมอิสริโก 15นะครับเพื่อทำการสืบสาน ศึกษาพิมพ์พระหลวงปู่นะครับ ไม่ได้มีเจตนาอย่างใดแอบแฝงนะครับ ทางเราก็จะขอสืบสานพิมพ์พระหลวงปู่ต่อไปนะครับ ครับ ส่วนต่อไปนี้ก็ ขอบุญบารมีหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับบารมีหลวงปู่ฤาษีอิสริโกนะครับ แม่พายทุกองค์นะครับผงพายกุมารทุกองค์จงโปรด ดลบันดาลให้ท่านทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็ดี นะครับทุกผู้ทุกนามที่ศรัทธาในหลวงปู่ทิมก็ดีขอให้จงแคล้วคลาด จากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับปราศจากโรคา นะครับโรคระบาดโควิดที่กำลังบรรทุแรงอยู่ทุกวันนี้นะครับให้ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับ และก็ขอว่าสิ่งใดที่ท่านกำลังกระทำอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับทำการค้าก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรับราชการก็ขอให้มีตำแหน่งหน้าที่นะครับที่ดีขึ้นส่วนคนใดนะครับ ที่กำลังประกอบกิจการก็ขอให้กิจการฟื้นคืนจากสภาวะโควิดนี้นะฮะ ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ